นวดทุกอย่างให้เข้ากัน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแหนมหมูนะคะ นี่ แหนมหมูนี่เราจะบดเองนะคะ เราซื้อเนื้อแดงมาบดนะ แล้วก็เอาพวกเอ็นออกนะคะ แล้วก็จะบด แล้วก็หนังหมูนะคะ เราต้มซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มประมาณ 25 นาทีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ซอย เดี๋ยวเราจะมาปรุง เนื้อหมูประมาณครึ่งกิโล แล้วก็ไอ้นี่ประมาณครึ่งกิโลนะคะ หนังหมูประมาณครึ่งกิโลนะคะ เราจะกะเอานะคะ เกลือประมาณ1ช้อนครึ่งนะคะ1เกลือประมาณนี้นะคะ แล้วก็ชูรสนะคะ ชูรสตามชอบนะคะ ก็น้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาลประมาณ1ช้อน น้ำตาลประมาณ1ช้อนนะคะ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ คั้นให้เข้ากันนะคะ เราจะมีข้าวนะคะข้าวเหนียวนึ่งที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ทีหลังนะคะ คั้นไปก่อนเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราใส่กระเทียมนะคะนี่กระเทียม เราใส่กระเทียมแล้วก็ข้าวลงไปด้วยนะคะ กระเทียม ประมาณหัว แล้วก็ข้าวเหนียว ใส่ลงไป แล้วเราจะนวด ทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ นวดจนเนื้อ ก่อนนะ เอาปั้นเป็นลูกๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปห่อ ทีเดียวนะคะ แล้วก็จะใส่ถุงแบบนี้นะคะ ใส่ถุงไว้ก่อนเลย นี่นะคะ ใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ เดี๋ยวจะมาทำเป็นแหนมตุ้มกันนะคะ แล้วก็ใส่ตรงมุมนี้นะคะ เราเน้นหนังนะคะ นี่หนังเยอะ อันนี้เราจะไม่ใส่พริกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราพอมันเปรี้ยวแล้วเราไปกินข้างนอกเอา เดี๋ยวมันจะเสียนะคะ เพราะว่ามีแต่พริกที่แช่ช่องฟรีซไว้นะคะ เราจะไม่ใส่ ถ้ามีพริกสดใครอยากใส่ก็ใส่ได้นะคะ นี่ แต่เราจะไม่ใส่พริก หมุนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอายางรัด ยางรัดแบบนี้ นี่นะคะ หนึ่งตุ้มได้แล้วนี่ สวยงาม
สดก็ได้นะคะกับพริกสด นี่ค่ะ
นี่ เจียวใส่ไข่ก็อร่อยนะคะ กินดิบๆก็ได้ แล้วก็เอาไปใส่ยำแหนมนะคะ ยำข้าวทอดยำแหนมก็ได้นะคะ นี่แล้วแต่ชอบเลย อู้สวย